สมุดครอบเอกภพทักษะที่หนึ่งสมุดคุ้มกายา
เหรอ สวยแล้ว
สัตว์วิญญาณสมุทรหมื่นปี
แม้เรือมังกรจะรวดเร็วมาก แต่เทียบกับสัตว์วิญญาณหมื่นปีไม่ได้ ได้แต่ใช้สมุดครอบเอกภพพรางกาย หลบเลี่ยงการต่อสู้ สมุดครอบเอกภพทักษะที่หนึ่งสมุดคุ้มกายา คิดไม่ถึงว่าสมุดครอบเอกภพป้องกันน้ำได้ เรือมังกรแล่นไม่ได้แล้ว
ว้าว
โอ้
นี่ดูสิ
โอ้ยดูสิ โอ้
พวกเราเดินไปจากใต้ทะเลเถอะ